สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้จะเอาลาวพัฒนาสูตรใหม่ก่อนครับ มาลงให้ท่านดู ทำไมต้องเป็นสูตรใหม่อีก คือลาวพัฒนา ถ้าสูตรที่มันเข้ามา4งวด5งวดแล้วมันจะหลุด เพราะว่าการคำนวณลาวพัฒนา ถ้าท่านติดตามอาจารย์ท่านอื่นเขาก็จะมีสูตรใหม่ๆ แล้วท่านไปตามอาจารย์ท่านอื่นที่เขาเอาสูตรเดิมมาคำนวณท่านก็ลองเปรียบเทียบดูว่า การคำนวณต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะมันเลขมันมาไหมเลขมัน อยู่กับที่ไหม บางครั้งสูตรใหม่บางทีมันก็เข้ามั่งไม่เข้ามั่งครับ แต่ถ้ามันเข้างวดที่2ที่3ที่4นี่มันก็จะมาอยู่ แต่ถ้าเข้าตาม4 5 6งวดนี่มันจะไม่เข้าละ ลาวพัฒนาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็เลยต้องมีลาวพัฒนาใหม่ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นลาวพัฒนาใหม่ นี่น้องใหม่ครับ น้องใหม่ครับ 1.1 ส่วนสูตรนี้ มันจะได้ตัวเลขแบบไหน ผมจะทำให้ท่านดูก่อนครับนี่ผมก็ทำโจทย์ไว้เรียบร้อยแล้วก็เป็นปลาตะเพียนเหมือนกันครับ ถ้าเป็นปลาตะเพียนน่ะการันตีได้ครับตัวเลข คือตัวเลขเข้ามาดีอยู่แล้ว สูตรปลาตะเพียน ท่านจะคำนวณแบบไหนก็ท่านขอให้ท่านตีเป็นปลาตะเพียน ตัวเลขมันจะมาครับ ผมจะใช้ เลข3ตัวแบบนี้ครับ อย่างงวดแรกนี่จะเป็น786ใช่ไหม แต่ผมจะใช้ตัวเลขกลับด้านครับ จะเริ่ม8จะเริ่ม6 8 7แบบนี้ เรียงลงมา3ตัวแบบนี้ ทีนี้ผมจะนับเดินหน้าไปแบบนี้ ตัวแรกจะนับเดินหน้าครับ ตัวที่2นับถอยหลัง ตัวที่3นับเดินหน้า แล้วมันก็จะได้เลขแบบนี้ แล้วจะได้เลขเด่นแบบไหน อย่างงวดนี้ เราเริ่มที่7 8 6เลขถัดมามันก็จะออก6 3 4 7มันก็จะออก6 6 3 4 7เราจะจับเอาตัวที่ไม่ได้ตีเส้นมาไว้ก่อนครับ ก็จะได้6 8 7 5 7 9 ไอ้เลข6ตัวเนี่ยบางครั้งมันก็มาตัวเด่นเหมือนกัน อย่างงวดนี้มันออก6 3 4 7 7ตรงนี้ก็มาเห็นไหม แล้วตรงนี้ก็มี6แต่ผมจะให้ดูตรงนี้อีกอย่างหนึ่ง ว่าสูตรนี้มันจะได้หลักร้อยแล้วก็ หลักสิบ เอาเป็นว่าเป็นเลข4ตัวได้เลยครับสำหรับสูตรนี้ มาดูครับ ว่าจะได้หลักร้อยยังไง หลักสิบยังไงทั้ง2ตัวล่าง2ตัวบน เราได้6ตัวแบบนี้แล้วให้ท่านบวกกันแบบนี้ครับ เอา3ตัวนี่บวกกัน6บวก7ก็เป็น3 7บวก7ก็เป็น4ก็จะได้3 4ตรงนี้ก็เหมือนกันท่านบวกกันลงมาก็จะได้3 4เหมือนกัน แล้วเอา3นี่ครับบวก4ได้7อันนี้ก็ได้7ตรงนี้จะได้4 4นับถอยหลังครับ3แล้วก็2แล้วทีนี้ นับทีละ2แต้มครับมี2มี4แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น6หลักร้อยได้อะไรครับ นี่ครับเลข3แล้ว4ก็มา แล้ว6ก็มา นี่ครับสูตรนี้คือจะได้แบบนี้ สูตรใหม่สูตรนี้ แต่เลขตรงนี้ ผมจะให้ท่านดูเลขแถวนี้ครับแถวที่3งวดแรกหลักร้อยยังไม่มา มาได้แค่6ตัวเดียวคือหลัก10 2ตัวล่าง มาดูงวดที่2ครับ ดูแถวที่3ครับ ได้9 2 5ใช่ไหม แล้วเลขถัด ออก จาก6 3 4 7จาก6 3 4 7เลขออกอะไรครับ5 2 6 9นี่ครับ5 2งวดที่2มันเริ่มเข้า หลักร้อยกับหลักสิบล่างครับ ก็ จับคู่ก่อนครับก็จะได้7 9ก่อน แล้วก็3 1แล้วก็4 5งวดนี้เลขออก 52 69นี่ครับหลักร้อยอยู่ตรงนี้แล้วก็หลัก10 2ตัวล่างคือ5ตัวนี้52ครับ หลักร้อยมาแล้วเริ่มจากงวดนี้มาแล้วเลข9 9ก็ได้หน่วยบนครับไปตัวหนึ่ง ในทีนี้ก็เอาอันนี้บวกกันอีกทีนึงครับ แถวนี้กับแถวนี้บวกกันลงมา จะได้0เท่าไหร่ครับ07อันนี้ก็ได้06แล้วก็บวกกันอีกทีนึงครับ อันนี้ก็ได้7อันนี้ก็ได้6 7บวก6เป็น13 3นับแต้มลงมาครับ2แล้วก็1หลักร้อยได้อะไรครับนี่ไงเลข2ครับ นี่ อันนี้ออก5269ใช่ไหม269นี่ได้เลข2คือหลักร้อย แล้วก็เพิ่ม4มาอีกตัวหนึ่ง ถ้านับเป็นคู่ก็2 4 6อันนี้1 1 2 3ก็1 3แล้วก็นับไปอีก2ก็เป็น5ก็จะได้เลข5อีกตัวหนึ่งก็คือ52นี่ครับ งวดต่อมา ให้ท่านดูแถวที่3ครับ จาก5269ถัดมาออกแล้วครับ1433นี่ครับ1433หลักร้อยเข้าอีกแล้วครับ มันเริ่มเข้าตั้งแต่ตรงนี้มาครับแล้วก็ได้14ด้วย งวดนี้ได้52 2ตัวล่างไปอันนี้ได้14แล้ว3ก็มา จริงอีกแถวนี้มาครบหมดนะครับเนี่ย5269อันนี้1433นี่ครับเลขมันจะเกาะกลุ่มกันอยู่แบบนี้ ก็ จับคู่กันครับก็จะได้91ก่อน แล้วก็53นี่ครับ53แล้วก็24อันนี้ก็จะได้47 แล้วก็นี่ก็4 7เหมือนเดิม บวกกันครับ4บวก7ก็ได้11อันนี้ก็ได้11 1บวก1ก็ได้2 2ลดแต้มก็ได้1แล้วก็ได้0 0นับข้ามครับ0 2แล้วก็เป็น4นี่ครับ1 4 3 3หลักร้อยคือเลข4แล้วตรงนี้ก็ได้เลข1สูตรนี้มันดีแบบนี้ครับเป็นสูตรใหม่แต่ว่า ตัวเลขมันแน่นครับ ต่อไปครับให้ท่านดูแถวที่3เหมือนเดิมครับ เลขถัดมาที่มันออก1433งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาออกอะไรครับ ที่เราถูก36กัน นี่ครับ5136นี่ครับ136แล้วก็ได้เลข6ด้วย ได้51เลขออก5136เราถูกกัน36แล้วก็ได้เลข1หลักร้อยกันด้วย นี่ครับ เห็นไหมครับ แถวที่3เนี่ยมันเริ่มเข้ามาตั้งแต่ งวดที่2 3 4เท่ากับว่ามันเข้างวด1 2 3งวดนี้จะเป็นงวดที่4ครับ งวดที่จะออกวันจันทร์ แล้วก็จับคู่เหมือนเดิมครับ3 5 2 0แล้วก็4 6เราก็เอาแถวเนี่ยบวกกันลงมาครับอันนี้ก็จะได้5 6อันนี้ก็5 6เหมือนกัน แล้วก็บวก ก็จะได้1ได้1ได้2 2ลดแต้ม จะได้0 1 2แล้วก็4อีกตัวหนึ่ง มันออก5 1 3 6นี่ครับหลักร้อยอันนี้ก็ได้หลักร้อยเหมือนกันครับเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้ก็มี หลักร้อย4ตรงนี้ให้ท่านดูแถวที่3นี่ครับ ทั้ง2ตัวล่างแล้วก็หลักร้อยด้วยครับ ต่อไปงวดวันจันทร์ครับ ให้ท่านดูแถวที่3นี่ครับ ให้ท่านดูว่าตรงกลางนี่มันจะมาหลักร้อยตลอดเริ่มจากงวดนี้2ก็2 6 9 4ก็4 3 3 1ก็1 3 6งวดนี้ถ้าตรงกลางเป็น1 1ต้องมาอีกครับ แล้วในนี้ต้องมีคู่หนึ่งไม่8 1ก็3 1นะครับ2ตัวล่าง เราก็จับคู่ก่อน ก็จะได้6 8 20แล้วก็14อ๋อ13 13ครับ และทีนี้ ก็บวกกันลงมาครับจะได้83อันนี้ก็จะได้83บวกกันอีกทีนึงครับ ก็จะได้1 1อีกแล้ว ลาวพัฒนาจะออกเลขแบบนี้นะครับเลขซ้ำๆกันอยู่อย่างเงี้ย1บวก1ก็เป็น2 2ลดแต้มก็เป็น1แล้วก็0ได้เลขตัวเดิมครับ แล้วก็4ถ้างั้นแสดงว่าหลักร้อยต้องเป็น1อีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าตรงกลางเป็น1ท่านก็ลองเอาไปจับคู่ดูครับเอาไปลองไปพิจารณาดูก่อนสำหรับสูตรนี้ ก็อาจจะคำนวณยาวไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจครับสูตรใหม่สูตรนี้ ปลาตะเพียนเหมือนกัน เป็นปลาตะเพียนลาวพัฒนา 1.1 ครับ งวดวันจันทร์ครับ วันจันทร์ที่18 18/11/67 เดี๋ยวมาลุ้นสูตรอื่นกันครับเพราะเดี๋ยวจะคำนวณให้เหมือนกัน แล้วเราจะมาสรุปกันพรุ่งนี้ครับแต่เอาตัวนี้ไปพิจารณาดูก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชม หวังว่าคงจะติดตามกันอยู่นะครับก็ใครที่เข้ามาดูมาชมเข้ามาติดตามก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ การไม่มีโรคครับเป็นลาภอันประเสริฐที่สุดแล้วครับขอบคุณครับ